คนที่อายุน้อยที่สุดจะเป็นคนลุกคนสุดท้ายในโต๊ะค่ะ แล้วถ้าไปกินข้าวร้านอาหารก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการเก็บถ้วยจานมาก แต่ถ้าเกิดกินข้าวที่บ้านของใครสักคนหนึ่งนะคะ คนที่อายุน้อยที่สุดต้องเป็นคนเก็บจาน แล้วก็เอาจานไปล้าง เอาถ้วยจานไปล้างค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Thai Thai Series ในวันนี้ค่ะ เรียมจะมาเล่าถึงมารยาทการรับประทานอาหารของคนไทยนะคะ คำว่ารับประทานอาหารเป็นภาษาที่สุภาพมากเลยนะคะ ทั่วๆไปเราอาจจะพูดได้ว่าทานอาหารหรือว่ากินอาหารค่ะ ไม่รู้ว่าอันไหนที่เราได้ยินบ่อยๆนะคะ โอเค ความจริงแล้วเรียมก็ไปอ่านมาแหละ แล้วก็เรียนมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าถูกสอนมาตั้งแต่เด็ก โรงเรียนก็จะสอน แล้วตอนที่เรียมเรียนมาเนี่ย เรียมเรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ธุรกิจเนาะ การทำธุรกิจร่วมกับคนอื่น แล้วมารยาทในการรับประทานอาหารก็เป็นอีกแบบอย่างหนึ่งเลยนะ ที่เรียมต้องฝึก ตอนนั้นจำได้ว่าต้องไปที่ร้านอาหาร ไปที่ห้องอาหารในโรงแรมนะคะ แล้วก็แบบไปทานอาหารอะให้ครูดูว่าแบบนี้แบบมารยาทดีแล้วนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ของคนไทย หรือว่ามันมันก็แล้วแต่เนาะว่าเราจะแบบอยู่ในสังคมแบบไหน สังคมที่เขาแบบให้ความใส่ใจเรื่องนี้มากๆหรือเปล่า หรือว่าทั่วๆไปแบบที่อะไรก็ได้นะคะ ก็จะแตกต่างกันไป เดี๋ยวครั้งนี้เรียมก็จะขอเล่าแบบเหมือนตั้งแต่ตอนเริ่มรับประทานอาหารดีกว่า ไม่อยากเล่าเป็นข้อๆ มันดูน่าเบื่อ แล้วก็ไปหาอ่านที่ไหนก็ได้เนาะ เอาเป็นว่าเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากการนั่งเก้าอี้นะคะ การนั่งเก้าอี้ก็คือเวลาขยับเก้าอี้ออกแล้วก็เข้าไปนั่ง ไม่ให้เก้าอี้เสียงดังนะคะ ไม่ให้ทำเสียงดัง แล้วก็ระหว่างที่รอทุกๆคนมารับประทานอาหารด้วยกัน สมมุติว่าเราไม่ได้รับประทานอาหาร หรือว่ากินอาหารคนเดียวนะคะ เราก็ต้องรอคนอื่นก่อน ไม่ใช่ว่านั่งปุ๊บแล้วก็แบบกินได้ทันทีนะคะ อาจจะดื่มน้ำได้ค่ะ แต่ว่าอาหารเนี่ยต้องรอก่อน โดยเฉพาะการรอคนที่มีอายุมากที่สุด รอให้เขามาแล้วก็เริ่มกินก่อน แล้วเราค่อยกินตามแบบนั้นนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดมีใครคนใดคนหนึ่งในบ้านนะคะ ที่บอกว่าตอนนี้ยังทำงานไม่เสร็จ กินข้าวได้ก่อนเลย แบบเตรียมอาหาร แบ่งอาหารไว้ให้ เหลืออาหารไว้ให้หน่อยนะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือตักอาหารใส่อีกจานหนึ่ง หรือว่าอีกถ้วยหนึ่งให้เขาต่างหาก เราจะไม่ใช้วิธีที่ฉันกินแล้วฉันจะเหลือให้เธอในจานเดิม แบบนี้ถือว่าแบบเหมือน เขาจะได้กินของเหลือจากเราอ่ะ คนที่เขาจะมากินข้าวหลังจากเรา เขาจะรู้สึกไม่ดีนะคะ โอเค แล้วก็ไปกันต่อค่ะ เรื่องนั่งเสร็จแล้วเนาะ ให้ผู้ใหญ่กินก่อน ให้ผู้ใหญ่กินแล้วก็แบบเราต้องใช้มือขวาจับช้อน มือซ้ายจับส้อม มือขวาใช้ช้อนนะคะ ตักอาหารเข้าปาก ส้อมนะคะ เราก็ใช้จิ้มอาหารได้นะคะ หรือว่าหน้าที่ของส้อมอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเขี่ยอาหารให้มันอยู่ในช้อนแล้วค่อยเอาอาหารในช้อนเข้าปาก เรียมเคยเห็นนะ ไม่รู้ว่าเคยเล่าในช่องนี้หรือยังนะ เรียมเคยเห็นชาวต่างชาติที่เขาน่าจะถนัดใช้ส้อม เรียมก็เอาช้อนกับส้อมไปให้ใช่ไหม แล้วเขาก็วางช้อนไว้ แล้วเขาก็ใช้ส้อมตักทุกอย่าง เรียมเห็นเรียมก็แบบ ฮะ ทำไมทำแบบนั้นหรอ เรียมไม่เข้าใจ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนไทยก็จะแบบช้อนส้อมใช้คู่กัน เรียมคิดว่าเออมันง่ายมากเลยนะ แบบเนี้ย ทำไมหรอ ทำไมต้องใช้แต่ส้อมหรอ ก็คงจะเป็นวัฒนธรรมที่เราไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ความเคยชินกับอาหารของแต่ละประเทศที่เขาอาจจะกินเส้นเยอะ ที่ประเทศไทยกินข้าวเยอะ ก็เลยแบบใช้ช้อนใช้ส้อมแบบเก่งมากๆนะคะ แล้วก็เรื่องการตักอาหารเข้าปากแล้วก็เคี้ยว เคี้ยวแบบอ้าปากนี่ถือว่าเสียมารยาทนะ แบบเนี้ยไม่ดี ต้องเคี้ยวแบบ และเสียงไม่ดังนะคะ เบาๆ ไม่ให้ได้ยินเสียงเลยอะ เคี้ยวก็ไม่ให้ได้ยินเสียง กินก็ไม่ให้ได้ยินเสียงนะคะ แล้วก็เวลาแบบตักน้ำแกงซดน้ำนะคะ ใช้ช้อนตักแล้วก็ไม่ให้มีเสียงนะ <laughs> สิ่งนี้เรียมอยากเล่าให้ฟังเพราะว่าเรียมเคยแบบนั่งกินอาหารกับคนญี่ปุ่น แล้วเวลาเขาซดน้ำใช่ไหม เขาก็จะทำเสียงแบบ หรือว่ากินเส้นอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ กินให้เสียงดังๆ แล้วเรียมมารู้ทีหลังว่า อ๋อ วัฒนธรรมของญี่ปุ่นคือเขาต้องกินเสียงดังๆ เพื่อให้คนอื่นแบบรู้ว่า อู้ อาหารอร่อยมากเลย แต่สำหรับคนไทยก็คือกินเสียงดังไม่ได้นะคะ กินแบบ คนไทยก็จะแบบ อะไรเนี่ย มารยาทไม่ดี คนไทยจะมองว่ามารยาทไม่ดีนะ คนไทยจะไม่เข้าใจว่าอร่อยนะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันอร่อยจริงๆ อาหารอร่อยก็แค่บอกว่า อาหารอร่อยมากเลยค่ะ ชอบอาหารมากเลยค่ะ แต่ไม่ต้องกินเสียงดังนะคะ ทุกคน กินเสียงดังคือเสียมารยาทนะคะ สำหรับคนไทย แล้วก็การกินอาหารเนี่ยต้องระมัดระวัง ให้มันเลอะน้อยที่สุด เลอะขอบปาก เลอะเสื้อ น้อยที่สุด เลอะได้นะ แล้วก็บางทีเราอาจจะใช้ทิชชู่ใช่ไหมเช็ด แต่อย่าให้มันเลอะมาก ต้องระวัง ต้องมีสติมากๆนะคะ แล้วมีอะไรอีกนะ แล้วก็มีเกี่ยวกับช้อนส้อมหรือว่ามีดนะคะ เราห้ามให้มันกระทบกับจานเสียงดังปังปิ้งปังปิ้งปังปิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแบบนี้ไม่ได้นะคะ ถือว่ามารยาทไม่ดีเสียงดังไม่ได้ แล้วก็คุยกัน คุยกันตอนกินข้าวก็แบบในขณะที่กำลังเคี้ยวข้าวอยู่ มอมไม่ไงหรอ ไม่หรอ ได้นะ ไม่ได้นะคะ ต้องเคี้ยวแล้วก็กลืนลงไป แล้วก็พูด กินต่อ กินเสร็จแล้วก็กลืนลงไป แล้วก็พูด แบบนั้นได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เรากินข้าว มีข้าวอยู่ในปาก กลืนลงไปให้หมดก่อน ก่อนที่จะดื่มน้ำ ไม่ใช่แบบเคี้ยว ดื่มน้ำไปด้วยไม่ได้นะคะ ไม่ได้ เราจะถือว่าแบบมันเสียมารยาทแล้วก็สกปรกมากค่ะ สำหรับคนไทยนะคะ เอ่อ เวลาทานอาหารร่วมกันเนี่ย เราจะมีช้อนกลาง ก็คือจะมีช้อนที่อยู่ตามถ้วยจานอาหารต่างๆ เราก็ใช้ช้อนกลางตักอาหารมาใส่จาน แล้วค่อยใช้ช้อนส้อมของเราเนี่ยตักกินนะคะ เป็นแบบนั้นค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นอาหารอีสานก็อาจจะมีใช้มือนะ ใช้มือหยิบข้าวเหนียว เราก็ต้องดูด้วยค่ะว่ารอบๆเนี่ยเขาแบบ เขาโอเคหรือเปล่า ถ้าเกิดแบบกินแบบเดียวกันก็โอเคค่ะ แต่ที่สำคัญทั่วๆไปก็เกี่ยวกับเสียงมากๆเลยนะ ที่แบบจะบอกว่าเสียมารยาทไม่เสียมารยาท นะ ที่สำคัญที่สุดก็คือเกี่ยวกับเรื่องเสียง กินให้เงียบมากที่สุด ก็เคี้ยวอาหารให้เสร็จก่อนที่จะพูดนะคะ อันนั้นคือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราแบบกิน กินอิ่มแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าจะลุกไปทำ ไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวไปก่อนนะ แค่นั้นแบบไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดเราแบบไปกินอาหารกับผู้ใหญ่นะ เราต้องรอทุกคนอะ ต้องรอทุกคนทานอาหารให้เสร็จโดยเฉพาะผู้ใหญ่ เราอาจจะนั่งคอยก่อนก็ได้ หรือว่าแบบกินเสร็จแล้วก็นั่งคุย คุยไปเรื่อยๆ รอแต่ไม่ใช่แบบ กินเสร็จแล้วฉันจะไปแล้วก็ฉันจะทิ้งเธอไว้ที่นี่ เธอกินเมื่อไหร่เธอค่อยกลับบ้านนะ อะไรแบบนี้ไม่ ไม่ได้นะคะ เป็นเรื่องที่เสียมารยาท โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยๆนะคะ ต้องแบบ ลุกออกจากเก้าอี้เป็นคนสุดท้าย แล้วถ้าเราเป็นการทานข้าวที่ร้านอาหารเนี่ย ก็โอเคนะคะ ลุกเป็นคนสุดท้าย แต่ถ้าเกิดเป็นการทานข้าวที่บ้าน คนที่อายุน้อยที่สุด คนที่อายุน้อยๆนะคะ ต้องเป็นคนเก็บจาน ไม่ใช่บ้านเรียมด้วยนะ เรียมอาจจะไปกินข้าวบ้านญาติพี่น้อง แล้วบนโต๊ะอาหารน่ะ เรียมเป็นคนที่อายุน้อยที่สุด เรียมก็ต้องเก็บถ้วยเก็บจาน เอาถ้วยจานไปล้าง แบบนั้นค่ะ ก็คือแบบคนที่อายุน้อยที่สุดอะ ต้องดูแล ทุกอย่าง ไม่ ไม่ใช่แค่บ้านตัวเองนะ อยู่บ้านตัวเองแน่นอนว่าต้องทำอยู่แล้ว แต่ไปทานข้าวบ้านคนอื่นก็เหมือนกัน ต้องเป็นคนเก็บจานดูแลผู้ใหญ่ นะคะ เด็กอายุน้อยๆเนี่ยสำคัญมากที่ต้องทำสิ่งนี้ แล้วก็มีอะไรอีกนะ เรียมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญหลักๆนะคะ เรียมก็ไม่ได้อยากแบบไปกำหนดอะไรใครมากหรอก อยากให้เราเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ เราก็สามารถเลือกได้นะคะ จากการฟังสิ่งที่เรียมพูดแล้ว ข้อไหนที่เราเอาไปใช้ได้ก็เอาไปใช้ แต่อันไหนที่มันทำให้เราแบบลำบากใจหรือว่ามีหลุดไม่ได้ทำบ้าง แบบนี้ก็แบบไม่ ไม่ได้อยากให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนมารยาทไม่ดีนะ มัน มันอยู่ที่เราตัดสินใจเลยว่า เราอยากทำอันนี้หรือไม่อยากทำ เรียมคิดว่าแต่ละคนสามารถเลือกได้ เรียมแค่มาเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดคนไทยเห็นแบบนี้เขาจะคิดยังไงนะคะ แล้วก็มารยาททั่วไปที่เราถูกสอนให้อยู่ในสังคมร่วมกันเนี่ยมันเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเรียมจะพูดข้อหลักๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือ การรอให้ผู้ใหญ่กินก่อน แล้วก็การแบ่งอาหารให้คนอื่น เราจะไม่ตักกินอาหารแล้วเหลืออาหารไว้ให้คนอื่นนะคะ แล้วก็การเคี้ยวอาหารไม่เสียงดัง กินอาหารให้ไม่เสียงดัง แล้วก็ไม่อ้าปากนะคะ เคี้ยวแบบนี้ แล้วก็ไม่ให้ช้อนส้อมกระทบถ้วยจานเสียงดัง เป้งปังเป้งปัง ไม่ได้นะคะ การเคี้ยวข้าวไปพร้อมกับพูดก็เป็นอะไรที่ไม่ดี แล้วก็ห้าม ห้ามดื่มน้ำในขณะที่มีข้าวในปาก กลืนลงไปให้เสร็จก่อนแล้วค่อยดื่มน้ำค่ะ แล้วก็มีการรอให้ผู้ใหญ่นะคะ กินข้าวให้เสร็จ เราจะไม่ลุกออกจากโต๊ะก่อนผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเกิดไม่มีธุระที่สำคัญจริงๆนะคะ ถ้าเกิดมีก็แบบบอกได้ คนที่อายุน้อยที่สุดจะเป็นคนลุกคนสุดท้ายในโต๊ะค่ะ แล้วถ้าไปกินข้าวร้านอาหารก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการเก็บถ้วยจานมาก แต่ถ้าเกิดกินข้าวที่บ้านของใครสักคนหนึ่งนะคะ คนที่อายุน้อยที่สุดต้องเป็นคนเก็บจาน แล้วก็เอาจานไปล้าง เอาถ้วยจานไปล้างค่ะ นั่นแหละก็คือสิ่งที่เราทำนะคะ ที่เรียมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะ ที่จะมาบอกทุกๆคนวันนี้ และหวังว่าทุกๆคนจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เรียมนำมาเล่าในวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย